นี่ครับ หมากมันดก จานผ่าน บ่ได้ซื้อกินดอกครับนี่
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาชมมะเขือครับ มะเขือดกครับ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ครับ อยากพาพี่น้องมาชมว่ามันดกย้อนหยังครับ โดยที่เฮาบ่ได้ฉีดยา บ่ได้ใส่สารเคมีครับ แต่ว่ามันดกครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาชมมะเขือครับ มะเขือมันดกครับ ทั้งดกทั้งหน่วยใหญ่ครับ โดยที่เฮาปลูกไว้บ่ได้ใส่สารเคมีแม้แต่นิดเดียวครับ บ่ได้ใส่ยาฆ่าแมลง มีแต่ใส่แบบธรรมชาติครับ หมากดกหมากงามครับ วิธีการทำเฮามีสูตรแบบบ้านๆ ครับ แบบประหยัด แบบบ่ได้เสียเงินครับ ปลูกก็ปลูกแบบเล่นๆ ครับ ปลูกใส่หนานผักครับ ได้กินอยู่ครับ หมากใหญ่หมากดกดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาชมสวนครับ ว่ามีหยังแหน่ครับ ที่เป็นตาเบิ่ง สวนแบบปลอดสารพิษครับ คือนี่คือมะเขือส้มครับ ดกงามยาง โดยแบบปลูกแบบง่ายๆ แบบธรรมชาติ ปลูกไว้กับหนานผักครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาชมสวนครับ ว่ามีหยังแหน่ครับ ที่เป็นตาเบิ่ง สวนแบบปลอดสารพิษครับ คือนี่คือมะเขือส้มครับ ดกงำยาง โดยแบบปลูกแบบง่ายๆ แบบธรรมชาติ ปลูกไว้กับลานผักครับ นี่ครับ หมากมันดกจานผ่าน บ่ได้ซื้อกินดอกครับนี่ ครับ มาเบิ่งมะเขือครับ บัดนี้ ที่ผมจะใส่ปุ๋ยมะเขือครับ ให้มันหมากดกครับ นี่ครับ มะเขือดกครับ คือมีวิธีการใส่ปุ๋ยแบบประหยัดครับ ปุ๋ยบ่ได้ซื้อครับ นี่ครับ มะเขือ นี่ครับ ผมจะใส่ปุ๋ยให้มะเขือในมื้อนี้ครับ คือถ่านครับ ถ่านไฟที่เฮาทำอาหารล่ะ สุมไฟทำอาหาร คือถ่านจะเอาเป็นก้อนนะครับ ก้อนเฮาก็ต้องเอาไปดังไฟทำอาหาร แต่ว่านี่ผมเอาเศษมันครับ เศษที่มุ่นๆ ที่มัน เศษมุ่นมัน ดังไฟบ่ได้ เฮาเอามาใส่ต้นหมากพริกมะเขือเฮาได้ครับนี่ ครับ เพื่อว่ามันเป็นปุ๋ยครับ มันจะเป็นปุ๋ยให้ต้นพืชผักเฮา ปุ๋ยดีอีกแบบหนึ่งครับ นี่ครับ ทำให้ลูกดกครับนี่ เพราะว่าเฮาใส่ปุ๋ยถ่านไฟครับ นี่ครับ ใส่ไปโลดครับ บ่ได้ซื้อครับ มันจะทำให้บ่มีมดมีแมลงมารบกวนครับ เป็นปุ๋ยชั้นดีอีกแบบหนึ่งครับ นี่ครับ มันถึงได้งามต้นมะเขือนี่ครับ แบบปลอดภัย บ่ได้เสียตังค์ครับ ผมเลยอยากให้พี่น้องเอามาใส่เบิ่ง มันดีอีหลีครับ ผมเลยอยากให้เอามาใส่ลองเบิ่ง ข้อดีที่สุดคือบ่ได้เสียเงินครับ ใส่ไปเลย ประโยชน์ของมันคือมันงามครับ ไล่เพลี้ย ไล่มด ไล่แมลงได้ดี สัตว์เยี่ยมเลยครับ ผมเลยอยากแนะนำให้พี่น้องเอามาใส่เบิ่งเด้อครับ มีแทบทุกบ้านนะครับ ถ่านบ่อึดบ่อยากครับ นี่ครับ คือการใส่ถ่านให้ต้นมะเขือก็คือแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนเช้ามารดน้ำตามปกติครับ มะเขือถึงได้หมากใหญ่หมากดกหมากงามจังซี่แหละครับ เลยอยากให้พี่น้องลองใส่เบิ่งเด้อครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม และกดติดตามครับ คลิปหน้าผมจะหาเรื่องราวสาระดีๆมาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ